เอส กันตพงศ์สดใสแข็งแรงมากขึ้นเรื่อยๆยิ้มร่าเริงกับลูกสาว ต้องบอกเลยว่าสดใสมากแข็งแรงขึ้นมากๆค่ะ เปิดภาพล่าสุดเอส กันตพงศ์ยิ้มหวานกับร่าเริงกับลูกสาวน้องวาเลนติน่าเล่นเห็นแล้วชื่นใจจริงๆถูกและสนใจอย่างมากมายสำหรับประเด็นก่อนหน้านี้ของพระเอกหนุ่มเอส กันตพงศ์บำรุงรักที่ป่วยเป็นโรคและกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบและพัดเป็นลมและท่ามกลางแฟนๆคลับตกใจเป็นห่วงเป็นจำนวนมากก่อนหน้านี้เขาก็เข้า และอาการก็ค่อยๆดีขึ้นตามระดับและก็หลายคนก็พากันรอให้เขากลับมาทำงานในวงการบันเทิงอีกครั้งล่าสุดในอินสตาแกรมของช่อง 7 ก็ได้ต้นสังกัดช่อง 7 HD ว่าซึ่งมีการอัปเดตภาพคลิปที่หนุ่มเอส กันตพงศ์กับภรรยาและลูกๆพาไปทักทายที่สื่อมวลชนช่อง 7 พร้อมกับเผยความรู้สึกที่ได้เจอทุกคนอีกครั้งหนึ่งโดยแฟนๆก็ได้เห็นคลิปของหนุ่มเอฟแล้วก็พากันกดไลค์ให้กำลังใจอย่างมากมายอย่างเช่นยินดีด้วยนะคะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงคุณเอสแข็งแรงสดใสมากๆเลยนะยินดีด้วยนะคะหล่อขึ้นเลยค่ะหนุ่มเอสพี่เอสแข็งแรงมากๆค่ะยินดีด้วยนะคะรักเอสมากพระเอกดีใจเป็นต้น รู้สึกแรกๆเอสนั้นก็รู้สึกตัวรู้สึกยังไงเหมือนกับปรากฏปาฏิหาริย์มีจริงแต่ก็เห็นแล้วก็น้ำตาไหลเพราะว่าสิ่งที่คาดหวังนั้นเป็นจริงแล้วที่พี่เอสได้ฟื้นขึ้นมาแล้วในวันที่เยี่ยมวันแรกก็ได้เจอแต่ก็ไปดูตัวพี่เอสครั้งแรกแต่ก็เปิดไฟส่องไปที่พี่เอสแล้วก็คือทุกอย่างเรื่องที่ในอดีตและพี่เอสนั้นเคยจำได้หมดเลยในช่วงหลังงานจากนี้หลังจากก็ไม่สามารถและตอบได้ในตอนนี้เพราะว่าทุกอย่างมันก็ ลุ้นวันต่อวันเพราะฉะนั้นงานทุกๆอย่างก็ไม่สามารถตอบได้ในตอนนี้ว่าเริ่มได้เมื่อไหร่ติตีน่าและมายังพูดอย่างไรบ้างฉันก็อยากจะบอกอีกครั้งว่าขอบคุณทุกคนที่ support และเราดีมากๆค่ะเข้าใจว่าเราก็ต้องใช้เวลาเพราะเสียใจมากๆที่เราเห็นเหนื่อยมากแล้วเราก็ดูแลและเอ็กทุกๆวันเลยเวลาและเฉพาะคุณแม่ก็ครอบครัวและพี่ลูกๆและลูกสาวพี่สาวและสามีของและพี่ลูกน้องและทุกคนที่ดูแลตลอดเวลา ก็ล้ากันมากๆและซึ่งเราก็ต้องขอโทษที่ทำให้บางคนที่ไม่สามารถอัปเดตและข้อมูลได้เร็วเท่าที่ทุกคนต้องการแต่เราก็พยายามอย่างที่สุดแล้วแต่พยายามแชร์ข้อมูลเท่าที่ทำได้แต่เราก็ต้องพยายามปกป้องและเอ็ดด้วยเพราะว่ามีเรื่องการที่อ่อนละอ่อนไหวเราก็ขอให้ทุกคนรู้ว่าเราขอบคุณ เราก็ขอบคุณทุกๆสนับสนุนและทุกคนที่อยู่ตรงนี้กับเราทุกคนที่ช่วยเหลือเราและแพทย์ด้วยโรงพยาบาลที่ช่วยเหลือเราเป็นอย่างดีหวังเราก็หวังดีจริงๆหวังว่าทุกคนทุกอย่างจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมในเร็วๆวันและเอสก็จะกลับมาเป็นสามีที่เป็นคุณพ่อให้กับวาซิติน่าในวันจนแบบนี้แฮปปี้ไปนิ่ง